น
ครูของหนูคือมีแฟนเนาะปกติผมมีแฟนเนี่ยนึกว่าจะสิแบบขึ้นค้านแล้วอ่ะ
หมายถึงอาจารย์บิ๊กกี้ใช่ไหม
อาจารย์พี่ภูมิลินทร์ค่ะ
อ๋อ
ขึ้นทันคงไม่ใช่พี่เกี้ยวพี่กี้พูดถึงแฟนทุกคืนค่ะ
ว้าว
พูดถึงแฟนทุกคืนนะว่าคนละ หนึ่งคืนเปลี่ยนคนอยู่ประมาณเออใช่
คืนละคน คืนละคน
แฟน
อ่ะกลับมาที่เดิมอาจารย์
พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ก่อนสิฮอดมื้องานครับ ว่าเฮ็ดหยังแหน่นะครับ ถือว่า ทีมช่างก็เร่งให้เต็มที่ครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงล่ะค่ะทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะค่ะอีหลาอุ๋งอิ๋งได้แชร์โพสต์ของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์มาค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี เห็นเท่านั้นล่ะค่ะ เอฟ ซี ก็ได้ไปส่งหัวใจให้อีหลารัวๆเลยค่ะค่ะโพสต์ของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์มีข้อความว่าไม่มีนกตัวไหนเกิดมาแล้วบินได้เลยไม่มีคำว่ายากมีแต่คำว่าไม่รู้กับคำว่าไม่เคยถ้าเราเรียนรู้ได้เราจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากเป็นค่ะพี่น้องฟังแล้วเป็นคำคมมากเลยเนาะค่ะพี่น้องแล้วเป็นคำที่มีความหมายมากเลยค่ะอีหล่าก็เลยได้แชร์มาในโพสต์ของเจ้าของค่ะพี่น้องเฮามาเบิ่งเนาะค่ะมาเบิ่งว่าคำเว้าของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ค่ะพี่น้องค่ะเฮาไปเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือหลายๆคนที่เริ่มต้นงานใหม่ๆเนาะค่ะพี่น้องถ้าเห็นงานใหม่หรือเห็นสิ่งใหม่ๆที่เจ้าของบ่เคยเห็นแล้วก็บอกว่ายากแล้วก็บ่มีการฝึกฝนก็จบเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่สามารถที่จะเริ่มงานใหม่ได้ก็บ่สามารถที่จะพัฒนาเจ้าของได้ค่ะค่ะป้าแขกอยากให้หลายๆคนค่ะพี่น้องเขาไปอ่านเนาะค่ะเขาไปอ่านแล้วเขาไปพิจารณาข้อความของอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์โดยเฉพาะคนที่เริ่มต้นงานใหม่ๆค่ะพี่น้องลองเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเขาไปอ่านเบิ่งแล้วเขาไปพิจารณาค่ะถ้าเขาเอามาฝึกฝนรับรองว่าเก่งแน่นอนในมื้อนึงค่ะพี่น้องค่ะแล้วป้าแขกก็ได้ไปเห็นคลิปนะฮักนะฮักค่ะของอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็พระเอกออฟสุรพลกับกับครูฝึกเนาะค่ะพี่น้องกับครูบิ๊กค่ะพี่น้องเพิ่นได้เว้าถึงอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์หรือครูบิ๊กภูมิรินทร์ของอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องเป็นคลิปสั้นของพระเอกออฟสุรพลเป็นคลิปที่น่าฮักมากเลยค่ะป้าแขกคิดว่าหลายๆคนก็ได้เบิ่งแล้วค่ะแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะยังบ่เคยเบิ่งค่ะป้าแขกก็เพิ่งเคยเห็นค่ะพี่น้องจนอดบ่ได้ค่ะก็เลยเอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะค่ะ
คุณบิ๊กภูมิริน
ว้า ย
ครูบิ๊กภูมิรินทร์ขึ้น
พาดคู่
status มีแฟน
คู่ของหนูคือมีแฟนเนาะปกติผมมีแฟนเนี่ยนึกว่าจะสิแบบขึ้นค้านแล้วอ่ะ
หมายถึงอาจารย์บิ๊กกี้ใช่ไหม
อาจารย์พี่ภูมิลินทร์ค่ะ
อ๋อ
ขึ้นทันคงไม่ใช่พี่เกี้ยวพี่กี้พูดถึงแฟนทุกคืนค่ะ
ว้าว
พูดถึงแฟนทุกคืนนะว่าคนละ หนึ่งคืนเปลี่ยนคนอยู่ประมาณเออใช่
คืนละคน คืนละคน
แฟน
อ่ะกลับมาที่เดิมอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์
เขามีแฟนด้วยต่อไปเออต่อไปไปงาน
เขามีแฟนแล้วขึ้นสถานะแล้วเขาจะมีเวลาแต่งเพลงให้เราไหมล่ะอุ๋งอิง
นั่นแล้ว
เพลงก็จะมีแต่เพลงรักแหละต่อไปเนี้ยเพ
เออ
เนาะ
ลงรักเมืองอุบ
เออ
ล
เลิศ
เอฟ ซี เห็นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ทันทีเลยค่ะพี่น้องว่าต่อไปนี้คือสิมีแต่เพลงรักๆหวานๆซึ้งๆเนาะป้าดทั้งผึ้งทั้งมดคงจะรอกินน้ำหวานอยู่เด้เนาะเพราะอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เห็นคอมเมนต์นี้ค่ะพี่น้องอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์ก็ไปคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ทันทีเลยให้มีหน่อยเถอะครับสัญญาว่ามีแล้วจะบ่หายไปจากสายระบบแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะส่วนหลายๆคนเนาะค่ะก็เข้าไปคอมเมนต์อีหล่าอุ๋งอิ๋งว่าอุ๋งอิ๋งรู้โลกรู้ค่ะพี่น้องหลายๆคนก็บอกไปบอกว่าแซวครูออกสื่อเลยเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นตาฮักดีเนาะค่ะก็เป็นคลิปสั้นระหว่างอีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะครูบิ๊กแล้วก็พี่อ๊อฟสุรพลเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ได้เฮ็ดคลิปสั้นลงในช่องอ๊อฟสุรพลค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นตาฮักดีค่ะพี่น้องก็มีการแซวครูออกสื่อเลยค่ะพี่น้องซึ่งก็บ่ฮู้ว่าอาจารย์บิ๊กมีอีหลีบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งรู้โลกรู้นี่ก็ถามเบิ่งเนาะค่ะแต่อาจารย์บิ๊กเพิ่นก็บอกว่าขอให้มีแหน่เถอะเพิ่นบอกนะคะพี่น้องค่ะส่วนอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นี่ก็คือครูเพลงของอีหล่าอุ๋งอิ๋งผู้หนึ่งเนาะค่ะอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ได้ถือพานไปฝากตัวเป็นศิษย์กับครูบิ๊กภูมิลินทร์แล้วค่ะส่วนครูบิ๊กภูมิลินทร์เองก็ได้แต่งเพลงให้อีหล่ามากมายหลายเพลงมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็มีแต่เพลงดังๆทั้งนั้นเลยค่ะอย่างเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็ดังมากเลยค่ะพี่น้องแล้วก็สาวส่ำน้อยคอยฮักค่ะทั้งสองเพลงนี้ก็มีคนเอาไป cover มากมายเลยค่ะพี่น้องแล้วก็ไปร้องอยู่หลายคนหลายวงคือกันเนาะค่ะค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องก็เป็นคลิปที่น่าฮักน่าฮักค่ะพี่น้องค่ะคลิปสั้นน่าฮักน่าฮักระหว่างอีหล่าอุ๋งอิ๋งอ๊อฟสุรพลแล้วก็ครูบิ๊กที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะเพิ่นก็แซวครูบิ๊กภูมิลินทร์ค่ะค่ะเป็นคลิปที่น่าฮักมากเลยป้าแขกก็เพิ่งเห็นค่ะพี่น้องก็เลยอดบ่ได้ก็เลยเอามาคุยกับพี่กับน้องค่ะมาฝากหลายๆคนที่ยังบ่ได้เห็นเนาะค่ะค่ะส่วนความก้าวหน้าของบ้านอีหลาตอนนี้ก็ก้าวหน้าไปหลายแล้วค่ะพี่น้องหลายๆส่วนพื้นที่ว่างเนาะค่ะแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆคนไปบอกว่าตรงนี้น้ำขังน้ำแฉะตอนนี้เพิ่นเริ่มปูกระเบื้องแล้วค่ะพี่น้องต่อไปก็หลายๆจุดของบ้านเนาะค่ะพี่น้องก็จะปูกระเบื้องยาวลงมาเลยค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังปูกระเบื้องอยู่ที่หน้าออฟฟิศใหม่ของอีหลาค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งค่ะเราไปเบิ่งภาพการทำงานมื้อนี้ความก้าวหน้าในการทำงานมื้อนี้จากช่องนาย Channel เนาะค่ะ
พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ก่อนสิฮอดมื้องานครับ ว่าเฮ็ดหยังแหน่นะครับ ถือว่าทีมช่างก็เร่งให้เต็มที่ครับ อาทิตย์หน้าก็คือสิได้เตรียมงานกันเต็มที่ เพราะอาทิตย์นี้ก็ทีมช่างเพิ่นก็ปูกระเบื้องไปก่อน
ช่างนายเพิ่นบอกว่าอีกบ่กี่มื้อค่ะพี่น้องส่วนที่เพิ่นต้องการที่จะปูกระเบื้องก็น่าจะเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปเพิ่นก็จะได้เตรียมงานกันเต็มที่เนาะค่ะพี่น้องน่าจะมีเต็นท์ไปกางค่ะพี่น้องแล้วก็ตั้งกองกฐินค่ะเพื่อที่จะเตรียมงานในวันที่สามสิบที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดที่บ่ได้ซื้อบัตรก็อาจจะติดต่อไปเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้บ่แน่ใจว่าพ่อเอกเพิ่นยังรับบ่รับที่จะเพื่อที่จะส่งบัตรเพราะว่าเพิ่นอยากก็ย้านมันบ่ทันงานก็ลองติดต่อไปเนาะค่ะในเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจค่ะพี่น้องค่ะหรือผู้ใดไปงานค่ะพี่น้องเพิ่นอาจจะถือไปหน้างานเนาะค่ะหลายๆงานเพิ่นก็ถือไปจำหน่ายอยู่ที่ที่หน้างานค่ะไปซอยกันเฮ็ดบุญค่ะพี่น้องไปสามารถซื้อบัตรได้ค่ะพี่น้องตอนนี้เสื้อก็มีค่ะ เสื้อนี่บ่แน่ใจว่าหมดหรือยังเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาจำนวนจำกัดเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าเสื้อนี่ป้าแขกได้แล้วค่ะก็จะใส่ไปในงานวันที่สามสิบนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะบ่แน่ค่ะลางเทื่อป้าแขกอาจจะไปตั้งแต่วันที่สิบเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาแนวไปซอยบุญก่อนค่ะค่ะพี่น้องส่วนยามมื้อแลงวันที่สามสิบก็ฟังลำกันเนาะค่ะวันที่สามสิบเอ็ดก็แห่กองบุญเข้าวัดค่ะพี่น้องไปฟ้อนฟ้อนนำขบวนเนาะค่ะพี่น้องหลายๆคนก็เตรียมแล้วค่ะพี่น้องคืออย่างสองปีที่ผ่านมาแห่กองบุญจากบ้านนี้ลาไปบ้านนี้ก็อย่างม่วนเลยค่ะพี่น้องค่ะปีนี้ก็เตรียมตัวเนาะค่ะสำหรับผู้ผู้ใดที่จะไปร่วมงานค่ะสำหรับมื้อคืนที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ได้ไปซ้อมค่ะไปซ้อมการแสดงซ้อมโชว์ใหม่ค่ะพี่น้องเพื่อที่จะทำการแสดงในมื้อนี้ค่ะพี่น้องซึ่งเป็นมื้อเปิดฤดูกาลรอบสองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็จะเป็นโชว์ใหม่ในฤดูกาลนี้ของอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะออบสุรพลแล้วก็ของอีกหลายๆโชว์เนาะค่ะที่เพิ่นจัดขึ้นใหม่ค่ะได้ยินว่าเพิ่นจัดใหม่เนาะค่ะพี่น้องทั้งชุดทั้งโชว์ตั้งห้าหกชุดห้าหกชุดห้าหกโชว์เลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงนี่สำหรับผู้ใดที่จะไปเบิ่งหน้างานได้ก็สามารถที่จะเดินทางไปเบิ่งหน้างานได้เนาะค่ะผู้ใดที่บ่สามารถที่จะไปเบิ่งอยู่หน้างานได้ค่ะพี่น้องก็สามารถซื้อกลุ่มปิดได้มื้อแลงเพิ่นมีกลุ่มปิดค่ะพี่น้องกลุ่มปิดบัตรในราคาหนึ่งสามเก้าค่ะพี่น้องผู้ใดที่บ่สามารถที่จะเดินทางไปได้เนาะค่ะก็ให้กำลังใจอยู่บ้านมื้อวานนี่เบิ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นซ้อมกันจนถึงสอดแจ้งเลยค่ะพี่น้องค่ะดอกไม้แต่ละดอกค่ะพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะเบิ่งแล้วก็โอ้ดอกใหญ่ดอกบานค่ะแต่ไปเบิ่งของจริงคือสิอลังการคักเนาะค่ะพี่น้องทั้งแสงสีเสียงค่ะเมื่อคืนนี่ก็ซ้อมซ้อมกันจนแจ้งเลยค่ะพี่น้องตอนกลางเว็นนี่ก็คือสิพักผ่อนส่วนมื้อแลงนี่ก็เต็มที่เลยค่ะเวทีก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะค่ะเหลือแต่รอทำการแสดงอย่างเดียวค่ะก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ